สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้อยู่ในช่วงวันว่างนะคะ วันนี้จะมารีวิวสไลม์นะคะ โอ้มีผีเสื้อบินมาด้วย แผ่ได้ ขอโทษนะ เมื่อกี้เงียบมาก จิ้มแล้วเพลินมากเลยนะ เดี๋ยวจิ้มให้ดู จิ้มแบบฟิน เสียงฟินมาก แผ่ได้นะ <laughs> มันก็รู้สึกฟูๆอยู่นะ อันนี้เป็นโต๊ะหน้าบ้าน ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเลอะนะ ยืดมาก เด้งด้วยอ่ะ มันฟูหน่อยนะ ฟูนิดนึง สูตร ไม่ได้ใส่อะไรมาก ใส่แค่กาวนะคะ กาว น้ำผสมกลีเซอรีนบอและ อันนี้กลีเซอรีนบอแหละไม่ได้ซื้อเอง สั่งเพื่อนซื้อ 17 บาท ถูกจะตายไป น้องสลามขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายสลามด้วย เดี๋ยวเงินไปแล้วนะ บ๊ายบาย